เงินดิจิทัลทางรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ใครขึ้น 2 สถานะนี้ไม่ได้เงิน 10,000 บาท ดูเลยเป็นคุณไหม ล่าสุดจากที่ได้ทำคลิปบอกว่าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ใครที่ขึ้นสถานะที่ผมบอกในคลิปนั้นเนี่ยคุณจะได้เงิน 10,000 บาทครับ วันนี้ในคลิปนี้เรามาดูกันว่าใครที่ขึ้น 2 สถานะนี้ คุณจะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทครับ มาดูกันว่าเป็น 2 สถานะอะไร ที่คุณจะขึ้นแล้วไม่ได้เงินครับ แล้วมีวิธีแก้ไหมมันจะมีบางสถานะที่จริงๆ 2 สถานะนี้เนี่ยมีวิธีแก้ทำให้คุณมีโอกาสได้เงินได้ ซึ่งจะทำได้อย่างไรดูคลิปนี้ให้จบครับ จะบอกวิธีแก้ตอน ประมาณท้ายๆวิดีโอนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยที่ในส่วนตรงนี้ อันดับแรกเนี่ยคุณจะต้องทำให้แอปทางรัฐของคุณเป็นเวอร์ชันปัจจุบันก่อนนะครับ โดยทำการเช็คการตรวจสอบการอัปเดตในแอปพลิเคชันทางรัฐของคุณเนี่ยจะมีการเช็คอยู่หลักๆนะครับ คือ 2 ระบบนะ ระบบแรกคือระบบถ้าคือมือถือของคุณเนี่ยเป็นระบบ Android ก็เข้าไปใน Play Store ครับ กดเข้าไปแอปทางรัฐแล้วกดอัปเดต ถ้าคุณเป็น iOS หรือ App Store เนี่ยก็ iOS ก็คือ iPhone นะ เข้าในระบบของ App Store ให้กดนะครับ ถ้า ในแอปทางรัฐของคุณเนี่ย เข้าไปในระบบของที่ดาวน์โหลดแอปนะครับ มันขึ้นในอัปเดตอย่างนี้ให้คุณกดอัปเดตทันทีนะ ต้องอัปเดตเป็นปัจจุบันครับ หลายๆคนเนี่ยบอกว่าเครื่องอัปเดตอัตโนมัติ ถ้าคุณตั้งอย่างนั้นอยู่แล้วก็สบายใจได้ครับ มันก็เป็นเวอร์ชันอัตโนมัติ แต่ถ้าคุณไม่ได้ตั้งอัปเดตอัตโนมัติครับ ให้คุณมากดอัปเดตทางรัฐ เพราะมีคนเนี่ยที่สถานะไม่เปลี่ยน ก็เพราะว่าส่วนนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยกดอัปเดตให้เรียบร้อย จากนั้นครับพออัปเดตเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหน้าจอจะขึ้นว่าเปิดอย่างนี้ ถ้าหน้าจอขึ้นเปิดอย่างนี้ครับแสดงว่าการอัปเดตของคุณเนี่ยเป็นอัปเดตแบบสมบูรณ์แล้ว อัปเดตเรียบร้อย เรียบ นะครับ เมื่อเป็นการอัปเดตเรียบร้อยแบบนี้ครับ ก็ง่ายๆครับ คุณทำการกด เปิดได้เลย นะ คือให้ของทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ครับ หมายความว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ ถ้าเปิดมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นแอปทางรัฐปกติเลยนะครับ แต่ข้อสำคัญที่หลายๆคนติดขั้นตอนกันคือเรื่องของการใส่ PIN code ครับ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนครับไม่ได้ใส่ คือใส่ PIN code แต่ว่าไม่มั่นใจว่าใส่ถูกใส่ผิดนะครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจและกลัวจะใส่ผิดก็ให้คุณกดลืม PIN code แล้วทำตามขั้นตอนได้เลยครับ ตรงนี้ถ้าคุณมั่นใจใส่ PIN code แล้วก็ใส่ PIN code รหัส 6 ตัวให้ถูกต้องครับ เมื่อใส่ถูกต้องแล้วครับ ระบบจะพาคุณมาสู่ ในนี้ครับ ในทาง แอปพลิเคชัน ตรงนี้เลยก็คือเข้ามาในแอปทางรัฐ ซึ่ง จะเข้ามาในหน้านี้ ซึ่งหน้านี้เนี่ย คือหน้าที่ตรวจสอบ นะสถานะการลงทะเบียน ให้คุณเช็คครับด้านบนชื่อนามสกุลของคุณ ถูกต้องไหมเช็คความถูกต้องนะตรงนี้หลักๆจะเขียนแค่ชื่อนะครับเขาจะเขียนชื่ออย่างเดียว มาเป็นชื่อของคุณหรือเปล่าหรือเป็นชื่อของคุณที่คุณทำ เผื่อเขานะคุณสามารถทำวิธีนี้เนี่ยได้กับมือถือทุกเครื่องสมมุติว่าคุณอยู่ในบ้านกัน5คนนะฮะ มีหลายวัยเลยนะครับก็ ให้เอา5เครื่องเนี่ยค่อยๆมากดทีละเครื่องนะครับสมมติว่าคุณเป็นคนทำให้คนในบ้านนะครับก็ทำตามวิธีได้เลยนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณทำให้ตัวคุณเองก็เหมือนกันทำแบบนี้ครับจะทำให้คนในชุมชนหมู่บ้านและใกล้เคียงของคุณเพื่อนบ้านคุณเขามาให้คุณช่วยทำก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะช่วยๆกันนะครับตรงนี้เนี่ย บอกดูให้เข้าใจจะได้ไปบอกต่อนะครับแล้วก็ทำเมื่อคุณทำไปแล้วเนี่ยจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยนะ โอเค สมมุติว่าดูเสร็จแล้วนะครับชื่อตรงนี้เช็คเสร็จจากนั้นครับให้คุณมาตรงนี้คุณจะเห็นเลยนะครับว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเขาจะเขียนว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ หน้าที่คือให้คุณกดตรงนี้ครับตรวจสอบสถานะ การลงทะเบียน อันนี้เนี่ยเราจะไปเช็คกันแล้วนะครับว่าสถานะที่คุณได้เนี่ย คุณได้สถานะไม่ได้เงิน 10,000 บาทหรือเปล่าถ้าคุณกด ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน นะคุณกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนกดปุ๊บ ถ้าคุณได้หน้านี้นะครับ หน้านี้ มันคือหน้าที่4หน้า4นี้เนี่ยเป็นหน้าที่ ยังไม่ได้เงิน 10,000 บาทแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เงิน 100% นะครับตรงนี้ยังมีโอกาสอยู่ถ้าคุณได้หน้า4คือท่านไม่รับสิทธิ์คือ ต้องบอกทุกท่านว่าหน้า4เนี่ยคือหน้าที่ประกาศผลแล้วนะครับ รอบที่จะได้เงินในวันที่28 กุมภาพันธ์นี้เนี่ยเป็นเงินดิจิทัลในเฟสที่2นะครับซึ่งในเฟสที่2เนี่ยมีการประกาศผลในเงื่อนไขที่มีการสรุปออกมาแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับรอบตรงนี้ ถ้าคุณได้ท่านไม่รับสิทธิ์ครับสิ่งที่คุณจะต้องทำครับคือไป ทำการอุทธรณ์สิทธิ์วิธีการอุทธรณ์สิทธิ์สำหรับคนไม่ผ่านเนี่ยผมมีทำคลิปอธิบายไว้หลังวิดีโอนี้คุณสามารถไปดูและทำตามได้นะครับ ก็เมื่อคุณทำตามแล้วคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นสถานะได้เงินซึ่งสถานะได้เงินเนี่ยให้ไปดูคลิปที่ผมได้ทำล่าสุดเอาไว้นะครับวันที่28ถ้าคุณได้สถานะนั้นเนี่ยคุณจะได้เงินในวันที่28 กุมภาพันธ์ 10,000 บาทแน่นอนนะครับโอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้หน้า4แบบนี้ในวันที่28 กุมภาพันธ์ก็แสดงว่าไม่ได้รับเงินนะครับเพราะว่าสถานะมันยังไม่ผ่านแต่ถ้าเกิดว่าคุณแก้ไขแล้วมันมีการเปลี่ยนเป็นเหมือนหน้าที่ได้เงินมันก็จะได้เงินนะอันนี้คือสถานะที่1ครับ สถานะที่ไม่ได้รับเงินถ้าคุณได้สถานะท่านไม่รับสิทธิ์ แสดงว่าผลของรอบนี้เนี่ยในเฟส2เนี่ยประกาศแล้วนะครับแล้วคุณเนี่ย ได้สถานะที่ไม่ผ่านนะครับเนื่องด้วยคุณสมบัติไม่ผ่านไม่ผ่านหมายความว่าไงไม่ผ่านหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้นะคุณอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์ เงินฝากคุณอาจจะเกินนะครับหรือว่า อายุหรืออะไรต่างๆนะครับอาจจะยังไม่ถึงอยู่ในกลุ่มของเฟส2เฟส2เนี่ยเขาก็จะตั้งเป็นอายุของผู้สูงอายุนะครับถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็แสดงว่าอายุยังไม่ถึงผู้สูงอายุครับก็เป็นเรื่องดีนะเพราะว่าคุณอายุยังไม่ถึงตรงนั้นแต่ ในอีกเรื่องนึงก็คือมันยังไม่ประกาศครับสำหรับกลุ่มของคุณนะซึ่งก็จะนำมาซึ่งอีกสถานะหนึ่ง สถานะแรกที่ไม่ได้เงินคือสถานะที่4นะครับ แล้วก็สถานะที่ไม่ได้เงินอีกสถานะหนึ่งครับ ก็ให้คุณกดเหมือนเดิมเลย นะ กดตรวจสอบสถานะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้คุณกดมามันมา4ก็แสดงว่าไม่ได้เงินแต่ก็อุทธรณ์ผลได้มีโอกาสได้เงินได้นะวิธีการอุทธรณ์ดูหลังวิดีโอนี้ส่วนอีกอันนึงครับถ้าคุณกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนกดตรงนี้ไป กดปุ๊บ มันไม่ได้มาหน้า4อย่างนี้ มันมาหน้า3แบบนี้ ถ้ามาหน้า3นี้ครับคือคุณจะไม่ได้เงินในวันที่28 กุมภาพันธ์แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้เงินดิจิทัลนะเคลียร์ก่อนตรงนี้นะ การที่คุณได้สถานะหน้า3ตรงนี้ หมายความว่าผลของคุณเนี่ยยังไม่มีการประกาศครับคุณยังไม่ได้เป็นกลุ่มที่ได้เงินในรอบในวันที่28 กุมภาพันธ์นะก็ยังไม่ถึงรอบของคุณที่จะได้เงิน 10,000 บาท นั่นเอง นะซึ่งถ้ายังไม่ถึงครับก็คือต้องรอผล การที่รอผลครับในณปัจจุบันถ้าเกิดว่าคุณจะเอาให้ชัดเจนอีกครับเมื่อคุณอยู่หน้า3ตรงนี้ไปสักพักเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นครับในหน้า3นี้ เมื่ออยู่หน้า3มันจะโผล่หน้านี้ออกมาครับว่า ท่านลงทะเบียนสำเร็จครับแต่ไม่เป็นผู้สูงอายุตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุระบบจะแจ้งผลดำเนินการนะครับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้ท่านทราบตามวันเวลาที่รัฐบาลกำหนดนะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ คือหน้าปัจจุบันครับที่อีกกลุ่มคนหนึ่งได้ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณได้หน้านี้คุณจะไม่ได้เงิน 10,000 บาท แต่ถามว่าการไม่ได้เงิน 10,000 บาทเนี่ย ในครั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้เงิน 10,000 บาทอย่างที่ผมบอก เพียงแค่ยังไม่ประกาศผลในกลุ่มของคุณครับ พอกลุ่มของคุณยังไม่ประกาศผล ก็คือรอกลุ่มของคุณประกาศผลนั่นเองครับซึ่งถามว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะครับในรอบล่าสุดนะข้อมูลตอนนี้นะครับในกลุ่มของเฟส3กลุ่มบุคคลทั่วไปเนี่ย จะมีหลายอย่างเลยนะครับเริ่มแรกเนี่ย บางกระแสข่าวนะครับที่มีการสรุปออกมานะครับจากทาง แหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับก็มีการบอกว่าจะแบ่งเป็นกลุ่มอายุต่างๆให้เป็นอายุ หรืออีกอันหนึ่งก็คือจะแบ่งเป็น ในรูปแบบ ของการใช้ นะครับเงินดิจิตอลผ่านทาง ซูเปอร์แอปที่มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีการประกาศผลเนี่ย ในช่วงของ จากเดิมนะครับมีการพูดถึงว่าจะให้ใน เมษานะครับตอนนี้ก็มีไปถึงพฤษภาแล้วแต่ก็ยังอยู่ในช่วงเมษาพฤษภามิถุนาก็ยังอยู่ช่วงไตรมาสที่2อยู่นะครับ ก็ตามที่รัฐบอกนะครับสำหรับกลุ่มนี้ที่ยังไม่ประกาศผล คือใครได้สถานะหน้า3มาได้หน้าแบบนี้เนี่ยคือคุณมีโอกาสได้เงินทุกคนนะครับใช้คำว่ามีโอกาสได้เงินเนี่ยหมายความว่า ผลของคุณยังไม่ประกาศก็ต้องรอการประกาศจากภาครัฐครับว่าเมื่อไหร่วันไหน ถึงจะได้เงินนะครับและรูปแบบนะครับของคนที่จะประกาศในเฟส3หรือจะเป็นเฟส4อะไรต่อไปเนี่ย ก็คือรูปแบบจะประกาศในแอปทางรัฐแล้วก็ใช้ในระบบผ่านเงินระบบดิจิตอลนั่นเองครับส่วนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน นะครับข้อมูลตอนนี้ก็คือรัฐ จะทำเป็นใน รูปแบบของ ดูได้ยังไงครับตอนนี้ควรจะสงสัยว่ารู้ได้ยังไงแหละว่าไม่มีสมาร์ทโฟนรัฐเขาดูยังไงก็จะดูตามซิมมือถือของคุณครับว่าซิมมือถือของคุณเนี่ยมีการเปิด เข้าระบบที่มีใช้อินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็หมายความว่าคุณไม่มีสมาร์ทโฟนก็เป็นแบบนั้นนั่นเองครับคุณก็สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มของไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทได้ครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเติมให้ถ้ามีการอัปเดตในวิธีตรงนั้นนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยอย่างที่บอกกันนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึง2สถานะที่จะทำให้คุณไม่ได้เงิน 10,000 บาท ใน วันที่ นี่ครับก็คือ2สถานะไม่ได้เงิน1 บาทในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ โอเคเรามาสรุปกัน ทั้ง2สถานะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ กดอันดับแรกนะครับที่ผมบอกกดอัปเดตแอปเปิดแอป ขึ้นมานะครับแล้วก็ทางรัฐนะครับใส่พินอะไรให้เรียบร้อยจากนั้นกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับสถานะที่จะไม่ได้เงินเนี่ย มีอยู่2สถานะนะครับที่จะออกมา สถานะไม่ได้เงินอันแรกก็คือได้หน้า4อันที่2คือได้หน้า3นะครับ หน้า4เนี่ยคือคุณจะแก้โดยการ อุทธรณ์ผล นะ ก็คือไปอุทธรณ์ได้วิธีการหลังวิดีโอนี้ผมทำคลิปไปแล้วอันที่2เนี่ยหน้า3เนี่ยก็หมายความว่ายังไม่ประกาศผลครับ รอ ประกาศผล เมื่อถึงวันที่ประกาศผลครับก็ติดตามกันไว้ครับผมเมื่อถึงวันประกาศผลจะอัปเดตให้ว่าประกาศผลเมื่อไหร่พอประกาศผลปุ๊บ หน้า3คุณก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าได้เงินหรือถ้าอุทธรณ์ผลแล้วคุณผ่านหน้า4คุณก็จะเป็นหน้าได้เงินซึ่งหน้าได้เงินดูได้อย่างไรผมทำคลิปอธิบายไว้แล้วครับหลังวิดีโอนี้ไปดูได้เช่นเดียวกันโอเคก็จะเป็นแบบนี้เลยครับหน้า4คือหน้าไม่ได้เงินและหน้า5หน้า3ไม่ได้เงินนะครับ โอเค เป็นอย่างนี้ส่วนหน้า5เนี่ยใครได้ก็ได้เงิน แต่ก็หน้า5จะเป็นอย่างไรก็ดูรายหลังวิดีโอนี้นะโอเคนี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับล่าสุด ที่มาฝากทุกท่านสงสัยในส่วนไหนอยากให้เพิ่มเติมอะไรครับหรือคุณอยู่หน้าไหนบ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างพิมพ์มาเล่าให้ฟังกันหน่อย